โอเค โอเค
รอป้าแคทค่ะ
รอป้าเหรอคะ โอเคค่ะ เออ
รอป้าแคทรอป้าแคท
โอ้รอป้าด้วยอ่ะ เออระวังนะคะเมย่าระวังนะ อ๋อฮะ จ้า โอเคค่ะ ห่วงป้าเหรอ
ไปแล้วนะ
โอเคค่ะ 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 ค่ะ Let's go โอเค let's go ไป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  Come on เหรอ โอเคค่ะ
กลัวใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ค่อยๆลงนะอ่ะจับมือป้ามา จับมือป้ามาไป